เมื่อวานเห็นคุณอนุทินระหว่าง conference กับท่านนายกคุณอนุทินอยู่ในโรงพยาบาลเป็นอะไรครับเนี่ย
ไป เมืองจีนไปติดเชื้อชื่อไมโคพลาสมาฮะ แต่มันเป็นแบคทีเรียมันไม่ใช่ไวรัสแต่ว่ามันก็ทำลาย
อ๋อไปติดแบคทีเรียจากเมืองจีน
มีส่วนทำลายปอดครับผม
อ๋อมีผลต่อปอด
อ๋อครับ
พอดีผมไป ราชการที่ประเทศจีนแล้วก็
อืม
ไปติดมาฮะไอมาก
อ๋อมันเป็นเชื้อตัวใหม่เหรอฮะเนี่ย
เป็นตัวเก่าแต่ว่ามันเป็นแบคทีเรียมันไม่ใช่ไวรัสเพราะคนติดนี่มันต้องแบบโดนเข้าไปแบบเต็มๆเลยมันไม่ได้แบบกระจายกระจายใครก็ติดได้ติดยากกว่าไวรัสนะ
อืม
อ๋อติดยากกว่าอืม
ติดยากกว่าไวรัสแต่ถ้าติดมานี่ก็จะมีปอดเป็นฝ้าเหมือนกัน
อ๋อมีผลต่อ
อ๋อ
ตอนแรกก็ไปหาโควิด
ปอด
ครับ
ไปหา
ครับ
ยูเอไปหาอะไรก็ไม่เจอแต่มีไข้ขึ้นสูงแล้วก็ไอต้องระวังครับถ้าไปพวกเมืองจีน
โอเค ครับ ครับ
โดยเฉพาะยิ่งอยู่ในเครื่องบินครับผม
ระหว่างนี้นะระหว่างนี้ต้องระวังตัวนี้ด้วย
อยู่บนเครื่องบินควรใส่หน้ากากไปเลย
ครับผม
โดยเฉพาะบนเครื่องบินนะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ
เอาละครับผมไม่ทรมานคุณอนุทินและแค่นี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแล้วครับ
ครับผม
ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผม
สวัสดีครับ
ท่านรองนายกแล้วก็รมว.มหาดไทยนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ